ขนมจีบซาลาเปาวะครับ
เอาซาลาเปาค่ะ
น้อยไหนครับ
ลูกนี้ก็ได้ค่ะ
ตรงนี้ป่ะครับ
ค่ะ
นั่นนี่ก็แซ่บๆด้วยครับ
เอานี้ก็ได้ค่ะ
อันนั้นนี่ก็แซ่บๆด้วยครับ
อันนั้นก็ได้ค่ะ
อันนั้นนี่ก็แซ่บๆด้วยครับ
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ขนมจีบก็แซ่บๆด้วยครับ
โอ้บแดกห่วมเหรอขนาดนั้น
กูบ่ได้ขายซ้ำหามเลย จีบบ่ครับ จีบบ่ครับ จีบบ่ครับ
จีบอยู่ครับ จีบอยู่ จีบจักบาทครับ
จีบหน่วยละสองบาทครับ
บ่ลูกสาวเจ้าแหม
เอาบักฮานี่แม่เนาะมึงสั่งมาว้อนตีนกูแท้เหรอเหรอเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเนี่ย
งาม งามอีหลี
เขางามเพราะปุ๋ยดีแร่ดีสี่คูณร้อยตาดาวเหาะลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตดินดีกลับมาเด้ออายเด้อ